สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเหนือ Thanut Channel นะคะจะมาเล่นเกม เกมหนีตัวตลกนะครับ เป็น obby นะครับ นี่ครับ ก็ ซึ่งแบบนี้นะคะ หนูเคยเล่นจบไปแล้ว แต่ว่าหนูเพิ่งจะมาอ่านนะครับ นี่ เราขอเงียบนะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรพูด เอา อืม รั่ว โอเค ตก ก็แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ว้าย ว่าตก ถ้าตก ส่วนข้างหน้านะคะจะเป็นเลื่อย ส่วนตรงข้างหน้านะคะมันจะเป็น แต่ก่อนมันมีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งลง กระโดดตรงนี้ ตกใจหมด ยังไงตั้งหลักก่อนตั้งหลัก เหยียบหัว ส่วนข้างบนนะคะจะเป็นลูกโป่ง ตรงนั้นหนูไม่อยากอัดเลยเพราะว่ามันยาก แต่ตรงนั้น ตรงที่มันมีประตูหน้าตัวตลก แล้วกระโดดไปตรงนี้ได้ไหมเอา ทำไมเราขึ้นรางนั้นก่อนไม่ได้ ว้า เอา กระโดดไม่อยากขึ้น โอ้ยเสียงดัง ตรงไปข้างหน้าเลย โอ้ยสิโอ้ เออ เสียวเสียวเสียว
ไป
เคยเล่นจริงๆใช่ไหม ดูตกว้าโดนอีกแล้ว
ไป
ไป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 โอ้โหเสียวเสียวเสียว
ไป ไป ก็วิ่งเร็วๆสิพอลูกมันผ่านไปแล้วค่ะ
ก็หนูวิ่งเร็วๆไม่ได้ไงมันวิ่งสูงสุดได้แค่นี้
ไป ไป
โอเค
หยุด ไป
โอเค ส่วนตรงนั้นนะคะจะเป็นประตูนรก หรือเปล่า เพราะว่า เห็นภูเขาไฟแล้วก็กระโดดลงไปในภูเขาไฟ โอ้ นี่ครับวันนี้ผม ใส่เสื้อฟินล่า อวดเสื้อ
วิ่ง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 หยุดหยุด
เวลากะลา
ไปตามมันไป
โอเค ก็โอเคแล้วก็ โอเค ตรงนี้หนูว่ามันยาก
นี่เราจะไปไหนอ่ะ
หนู ไปหาจุดจบไงแม่ หนูก็รู้จุดจบอยู่แต่หนูไม่บอกหนูไม่อยากสปอย คือค้างลูก เมื่อ อ้าวตกแยะ เอ้ย ทำไมมันกระโดดไม่ได้ โอเค แล้วก็อู อู อือ ก็อา แล้วก็อู แล้วก็อือแล้วก็อือ แล้วก็อือ หัว เอ้ยตกอีกแล้ว ภูเขาไฟ โอเค แล้วก็โอเค โอเค โอเค ก็โอเค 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 เฮ้ย แล้วก็ต้องหยุดหน่อยหยุดหน่อยโอเค แล้วก็โอ้ยโอ้ยแล้วก็โอ้ย ไปเร็ว ส่วนไฟอันนี้นะคะจะทำให้เรากระโดดสูง อย่าตก ค้าง แล้วก็ไปกระโดดตรงนี้ โอเคแล้วไฟสีนี้นะคะจะทำให้เราวิ่งเร็ว วิ่งเข้าไปในภูเขาไฟ ไม่ต้องกลัว เอา โอ้ยโดนลาวา โอเค โอเค ดีใจทำไมตก โอ้ย ตรงนี้นะครับเป็น พอเข้าปูเอ้ยไม่ใช่พอเข้าไปตัวนี้นะคะหนูคิดว่ามันยากมาก จริงๆมันไม่ได้ไกลนะคะมันเป็นแบบนี้ โอ้ยมันเป็นแบบตดเลย โอเค แล้วก็โอเคแล้วก็โอเค ไม่เอาดาไม่อยากเป็นมาริโอ เสียว เสียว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  ขี่ โอเค อันนี้ อะไรมันยาก โอเค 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 จะตบทำไม เป็นยากอะตรงนี้ ขนาดคนเล่นผ่านแล้วยังเล่นไม่ผ่านเลย โอเค โอเค แล้วก็โอเค โอเค สองอันสุดท้าย อันสุดท้ายเย้ ทำไม มันดูยาวจังเลย โอเค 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 ว้าย โอ้ โห โอเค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  ส่วนอันสุดท้ายหนูสามารถเดินตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ โอเคโอเคไปเร็วๆ โอเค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 โอ้ไปแล้วไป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 โอ้ ไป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  โอ้ผ่านแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นจบแล้วนะครับ เป็นจบคืออะไรส่วนตรงนี้นะครับพอหนูขึ้นรถรางนะคะมันรางมันจะขาดเนี่ยนะครับ รางมันจะขาดตรงนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> ส่วนพอ ส่วน พอสไลด์ตรงนั้นไปนะคะมันก็จะเป็นจุดจบเลยนะครับ รางขาด โอ้ ไม่มีราง นี่คืออีกเบคอนกำลังชิมหญ้าอยู่ใช่ไหม นี่ครับเสร็จแล้วก็จะ จบเลยนะครับ หนูขอไปดูข้างหน้าหน่อย
มันมีด่านอื่นอีกหรือเปล่า ที่มีไม้กระดกกระดก
มีสิแม่ หนูสามารถเล่นด่านอื่นนอกจากเกมนี้ได้ แบบไม่ต้องออกเกมเลย ก็ถ้าอยากไม่ออกเกมนะคะก็กดมาตรงที่มันเป็นสร้างจอยเกมนะคะนี่กดตรงที่มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสีส้มนะครับนี่ กดไปเลยแล้วมันก็จะมีหลายๆด่านออกมาเลยนะครับ นี่ด่านนี้หนูเคยเล่นแล้วหนูเคยเล่นจบแล้ว ด่านนี้ยังไม่เคยเล่น ด่านนี้ยังไม่เคยเล่น ด่านนี้เคยเล่นแล้ว ด่านนี้เคยเล่นแล้ว ด่านนี้ยังไม่เคย ด่านนี้ยังไม่เคย ด่านนี้ยังไม่เคยแต่ว่า ไม่ผ่าน ส่วนด่านนี้หนูเคยเล่นแล้ว ด่านนี้ยังไม่เคย ด่านนี้ เคยเล่นแล้วแต่ว่าเล่นไม่ผ่าน
มันมีหลายด่านใช่ไหมลูกค่อยมาเล่นให้เพื่อนๆดูหลายๆด่านทีละด่านเนาะ
ใช่ไหม
วันละด่านละกันเดี๋ยวอัพลงให้นะครับ
ครับแต่หนูขอเล่นด่านนี้ก่อนนี่ด่านนี้ หนูขอเล่นอัดคลิปเล่นสองตาเลย อุ้ยค้างกำลังโหลดอยู่ แบบนี้นะครับหนู
เกี่ยวกับอะไรอธิบายด้วยครับ
มันจะเป็นหมอฟันเนี่ยแบบนี้หนูเคยเล่นแล้วแต่ยังเล่นไม่จบ เนี่ย แบบนี้หนูเคยเล่นแล้วแต่ยังเล่นไม่จบ เนี่ยแม่ตรงนี้แหละที่หนูเล่นไม่จบเนี่ย แต่ easy มาก อู้ ตรงนี้เปิด ว้าวขอเหยียบหัวหน่อยคุณหมอขอเหยียบหัวหน่อย
เหยียบหูคุณหมอทำไม
เพราะนี่แม่
หมอร้องไห้เลย
เอาก็หมอเป็นคนไม่ดีแม่เข้าใจไหม หมอเป็นคนไม่ดีหนูก็ต้องเหยียบ อ้าวย่าพูดทำไม หรือว่าแมปนี้หนูเคยเล่นจบไปแล้วหรือเปล่าหนูจำไม่ได้อะแม่ เนี่ยแม่หนูเคยเล่นเหมือนหนูเคยเล่นอยู่ตรงนี้อะแม่เนี่ย แล้วหนูก็น่าจะออกไปเกมไปเลยเอ้ยหนูเข้าป่าแล้วก็ เอาไปไม่ได้ ช่วยด้วย ไม่เอาบาซูก้า ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าไม่รู้บัก โอเค คนนี้เขา ทำไมมีคุณหมอหลายคนมีคนนี้หนึ่งคนมีคนนี้หนึ่งคนมีคนนี้หนึ่งคน สามคนมีคุณหมอสามคน หน้าตาเหมือนกันด้วย ตรงนี้เข้าปากคน ขอเหยียบฟันหน่อย ตอนนี้หนูอยู่แล้วข้างนอกก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่น้ำเขียว เพราะเขาขี้เกียจ สงสัยเขาน่าจะไม่ได้ทำข้างนอก นี่คือหัวใจเหรอทำไมเต้นแรงจัง หรือว่ากลัวจนเต้นหัวใจเต้นแรง แล้วน้ำเขียวนี่คืออะไรน้ำย่อย ตรงนี้ครับเอ้ยหนูจำได้แล้วแม่เนี่ยตรงนี้ที่หนูออกเกมเนี่ยเพราะมันยากมาก ว้ายโอ้ กระโดด หลุม อู้กระโดดกระโดด แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดด อันต่อไปนี่คือ หนูไม่เอาอะไรทั้ง
ไหนเขาอัดคลิปอยู่ ไม่ไป ไม่ไป
จะตก แมวมังกรด้วย สงสัยมังกรพ่นลาวาตก เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอามาริโอบอก โอเค โอเค ก็ นี่คืออะไรเนี่ยไอ้ขาวๆที่มันลอยๆน้ำเนี่ย แล้วน้ำสีแดงมันคืออะไรลาวา หรือว่าเลือด หรือว่าทำไมหนูถึง เดินแล้วมันไม่ไปเร็วเพราะว่าหนูต้องสะสมสปีด ว้า เนี่ย โอเคโอ้โห มาริโอ อะไร อืม อืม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  อืม โอ้โหไอ้เว้ย คลิปนี้น่าจะนานน่าดู มันยากตรงนี้นี่แหละที่หนู โอเค แล้วก็ โอเค อันนี้ต้องเป็น อันสุดท้าย ที่ หนู ทำได้
ด่านนี้นานมากเลยนะไม่ผ่านสักที
แน่ นอน ไม่เอาบาซูก้ามีพลังให้เติมไหม อือ อืออืออือ งั้นเดี๋ยวค่อยอัดแล้วกันนะครับเดี๋ยว อัดอีกทีนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีแล้วก็ฝากเลย
เรากดติดตาม
ช่อง
ช่อง Thanut Channel นะคร
ขอบัคุณครับ
บ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย